5 ขั้นตอนในการเยียวยาจิตของตนเองอย่างง่ายๆ พร้อมทั้งเอาไปดัดแปลงใช้กับการรักษาเยียวยาสุขภาพที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันได้เลยค่ะ อันดับแรกคุณจะต้องยอมรับในความรู้สึกที่อยู่ในใจคุณก่อนว่าคุณรู้สึกยังไงกับสภาวะที่คุณได้รับในตอนนี้ ถ้ารู้สึกเจ็บปวดก็ต้องยอมรับ รู้สึกผิดหวังก็ต้องยอมรับ เมื่อยอมรับในความรู้สึกได้แล้ว จึงผ่านมากระบวนการที่2ค่ะ นั่นก็คือจงขอโทษในสิ่งที่ทำให้ตนเองรู้สึกไม่ดีและรู้สึกสะสมในนะคะความเจ็บปวดหรือการโดนกระทำการถูกทำร้ายหรือตกเป็นเหยื่อทำให้ความรู้สึกนี้มันตกตะกอนมาเนิ่นนานในแบบที่ว่านานมาแล้วที่จนคุณลืมนะคะเมื่อมันกระทุ้งขึ้นมาขณะใช้พลังบวก คุณก็จะต้องใช้กระบวนการเหล่านี้เพื่อ healing และเยียวยาบาดแผลตรงนี้ให้เรียบร้อยเพื่อจะเดินพลังงานต่อ มากระบวนที่3 เมื่อขออภัยเรียบร้อยแล้ว ขอโทษเรียบร้อยแล้ว จึงขอให้นะคะความเจ็บปวดหรือจิตวิญญาณของคุณอภัยในการที่คุณทำนะคะในเรื่องราวต่างๆทั้งหมดเป็นการขออภัยให้กันและกัน แล้วเพื่อให้นะคะความรู้สึกนี้มันบางเบาขึ้น จึงใช้กระบวนการที่4 คือการขอบคุณที่เราได้รับนะคะการอภัยได้รับหรือไม่ได้รับเนี่ยคุณไม่ต้องกังวล คุณตี้ต่างไปเลย เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคุณกำลังสื่อสารภายในของคุณเองยังไงนะคะตัวตนที่แท้จริงของคุณทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกก็ล้วนเป็นนะคะสิ่งที่ต้องพึ่งพิงกัน ดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อคุณตีต่างว่าได้รับอภัยก็ใช้คำว่าขอบคุณนะที่อภัยให้ฉันเข้าใจฉันและบอกรักค่ะ รักนะฉันรักเธอจิตวิญญาณของฉันนับจากนี้ไปฉันจะตั้งใจใช้ชีวิตและนำแต่เรื่องดีๆเอามาให้เธอได้นำไปดึงดูดแต่เรื่องดีๆให้กับชีวิตแค่นี้แหละค่ะคุณก็จะมี วิธีการเครื่องมือในการเยียวยา healing นะคะชีวิตและจิตวิญญาณของคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเดินทางใช้พลังบวกนะคะแล้วมันเกิดในเรื่องราวตะกอนนะคะที่มันตกค้างในสภาวะจิตวิญญาณของคุณที่คุณเคยรู้สึกบาดเจ็บมันกระทุ้งขึ้นมาเกิดนะคะความปวดร้าวนะคะเหมือนมีดปักอกอยู่ใจกลางหน้าอกคุณก็ใช้กระบวนการขั้นตอนนี้อีกค่ะนี่เป็นวิธีการที่จะเยียวยาตัวคุณเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งนะคะหมอจิตวิทยาหรือไม่ต้องพึ่งการสะกดจิตใดๆแต่จงนะคะใช้ความจริงใจของตัวคุณเองเยียวยาตัวคุณเองด้วยความรักอย่างไร้เงื่อนไขค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนำกระบวนการนี้ไปใช้รักษาเยียวยาบาดแผลในใจตน และยังสามารถเอาไปดัดแปลงนะคะรักษาเยียวยาสุขภาพร่างกายของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ